ตอนอายุ 16 เนี่ย กูนั่งทำการบ้านครับ แต่ไอ้หนูนี่แม่งล่อทำ assist แล้ว กับทีมชาติยังพอว่าครับ แต่นี่มันรายการฟุตบอล Euro ฟุตบอล Euro นะเว้ย คือในระหว่างที่กูดีดลูกแก้วอยู่อ่ะ คือมึงแบบดีดบอลไปให้คนทั้งชาติเฮอะโอ้โห มึงแม่งแบบเหี้ยมึงโกงอายุปะเนี่ย ล่าสุดครับ หลังจบเกมฟุตบอล Euro เนี่ย ที่สเปนสามารถเอาชนะโครเอเชียไปได้ 3 ประตูต่อ 0 ตอนนี้ครับ ไม่มีใครร้อนแรงไปมากกว่าลามีน ยามาลอีกแล้ว ที่หลังจบเกมนี้ครับ น้องแกสร้างสถิติมากมายเลยครับ เป็นที่จดจำแน่นอน คืออย่างแรกเลยครับ ตอนนี้น้องแกเนี่ยเป็นนักเตะคนแรกของประวัติศาสตร์ฟุตบอล Euro นะครับ ฟังดีๆ ที่อายุน้อยที่สุดครับ ในวัย 16 ปีกับ 338 วันเท่านั้นเอง และไอ้ที่ติดทีมชาติและได้ลงเล่นในแมตช์แรกเนี่ย อันนี้ว่าพีคแล้วครับ แต่ไอ้ที่ช็อกกว่า คือน้องแกทำ assist แล้วครับ โอ้โห นี่เกมแรกอะเนี่ย แล้วไอ้ที่พีคกว่านี้เนี่ย จนทำให้คนทั้งโลกเนี่ยต้องแบบฮะเลยอะคือน้องแกครับล่อเอาการบ้านที่ครูสั่งเนี่ยมาทำในแคมป์ทีมชาติด้วย คือในระหว่างที่มึงต้องมาซ้อมแบบซ้อมบอลแข่ง Euro แบบอยู่กับรุ่นพี่ทีมชาติ คือมึงซ้อมบอลเสร็จอะ <laughs> คือมึงเอาการบ้านมาทำด้วย อะไรกันครับเนี่ย อะไรกันครับเนี่ย ซึ่งจังหวะที่น้องแก assist ลูกนี้ครับก็สวยอยู่เหมือนกันนะ เป็นลูก set piece และน้องแกก็เปิดบอล curve ออกไป แล้วก็เป็นคาวาฮาวครับชาร์จเต็มตีนเลยนะสวย แล้วคืออย่ามาคิดว่าเฮ้ยมึงอวยปะเนี่ยไอ้เหี้ยแค่ assist เปิดอะไรใครก็ทำได้ครับ ไปดูก่อนไปดูก่อนโอ้โหน้องตะลุยทั้งเกมมีจังหวะหนึ่งผมเห็น เหมือนโมราต้ามันเจ็บใช่ไหมโอ้โหแล้วลามีนยามาลน้องแกล่อตะลุยต่อเฉยเลยครับ คือไม่แบบกูไม่สนนะไปคนเดียวกูก็จะไปโอ้โหสุดจริงคือเอาง่ายๆครับเล่นเกินเด็ก 16 เยอะ จะปัดเป็น 17 ก็ได้กูต่อให้เอา 18 ก็ได้อะซึ่งด้วยวัยเท่านี้ครับ ด้วยประสบการณ์ที่น้องเขาได้รับมา ซึ่งก็อาจจะไม่เยอะมากนะครับ รวมถึงโอกาสที่ได้รับ อนาคตไกลแน่ๆครับ ถ้าไม่ใช่เรื่องอาการบาดเจ็บนู่นนี่นั่นอย่างดูตัวอย่างเอนซูฟาติอันนี้ก็น่าเสียดาย แล้วอย่าลืมนะครับ นี่แค่เกมแรกนะ ย้ำว่านี่คือเกมแรกน้องก็ยังมีโอกาสได้สร้างสรรค์สถิติอะไรมากมาย เอาแบบเป็นไปได้จริง ๆ เลยนะ คือถ้าน้องมึงยิงได้อีกอะ perfect ครับ perfect นี่แล้วจบเกม Euro นี้ราคาเนี่ยขึ้นกระฉูด ก็ขอให้เส้นทางนักฟุตบอลของน้องแกไปในทางที่ดีนะครับ อายุ 16 ปีกับ 338 วัน จริง ๆ ปัดกูให้ปัดเป็น 17 ก็ได้นะ แต่ถ้าพูดแบบว่าสถิติ ก็อายุ 16 อ่ะ ก็เด็ก 16 อ่ะ เออ เก่งมะล่ะ